สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ประมาณบ่ายโมงพี่น้องนะครับวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาบ้านสีม่วงพี่น้อง นะครับมาบ้านมาดาม นะครับอ้าวจะแบ็คไปลูกไป ไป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 ลูกอ่ะมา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 เร็วมาเร็วขอมือหน่อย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 เจอกันแล้ว มาเร็วมาเร็ว อ่ะไปซาซาไป ซาซาอย่าร้องลูกไปเข้าบ้านเข้าบ้านไป เป็นมาต้อนรับพี่น้อง ไปไปไปเข้าบ้านเร็ว เอาพี่น้องมาบ้านมาดาม นะครับ พามารับชมพี่น้องงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปซาซาไปพาเข้าบ้านลูกไปแบ็ค แบ็คมาแบ็ค ไป ไป ไปเดินหน้าเดินหน้า อืมเดี๋ยวอุ้มเอาสะดอกเว้ย <laughs> ไป ไปเร็ว ไป เออ ไป พี่น้อง ซาซาไปเข้าบ้านซาซาไป เออ
ไม่เข้าเลยงวดที่แล้วไม่เข้าเลย
อ่ะไป เจ้าทินเพิ่นนำทาง เจ้าทินเพิ่นพาเข้าบ้านพี่น้อง เออรู้แล้วลูก รู้แล้วลูกไปไปลูกไปซาซาไป ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเออเข้าบ้านเข้าบ้าน อ่ะพี่น้อง มาหามาดามใน เอฟ ซี
โอ้นั่นก่อนอันดาบ
อุ้ยงามนะ
ป้าสะอ่อนมาคุงเพิ่นเถอะพี่น้อง
เอาสวัสดีบ้านเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาดาม บุ้ยเหมือนนี่คือไอ้เอ้า
ฮะ ฮะ
คือสีผมเปลี่ยนไป
เอาไปเติมมาใหม่ เอฟซี
ฮะ
เบ้าเถาว่าไปย้อมสีม่วงกับไปย้อมสีม่วงกันตัว
บุ้ย เอาข้างหลังต้นยังไงมาดาม
สเลเตจ้าดอกสเลเตเก็บเราได้มือเสาเนี่ย
พี่น้อง บ้านมาดามเพิ่นเพิ่นบริเวณเพิ่นหลายเอเคอร์เพิ่นสนุกปลูก
อันนี้ก็โรสเนี่ยโรสเนี่ย
เบ ยเออ
กุหลาบเบย
จังไดได้จำปลาแดกสองงวดหรอบ่มาดาม
ได้จำประเดก
สองงวด
สิเป็นล่มแล้วเบ้าเถา
บ่อึดบ่อึดได้กินดอกบ้านมาดามพี่น้องพี่เบิ่งบักคุง
เดี๋ยวกันน้องไม่สมเดี๋ยวตำมาคุ้ง
เบิ่งบักคุงเต็มต้นอยู่แล้วก็
เฮิมแล้วได้นั่นเมื่อวานนี่ก็ตำเฮิม้แล้ว
โอ
หลังบ้านกับบ่อปลา
พันธุ์ยังพี่
บ่ปะ
เออ
พันธุ์ยังนั่น
อันนั้นจักพันนี่หยังมันเกิดเองแม่แม่หมู
โอ้ตัวมันเตี้ยดีเนาะ
อืม มันเกิดเอง
แสดงว่าบ่บ่อึดกินบ่ได้จำปลาแดก <laughs>
ซุปน้ำไม่สมเนี่ยต้มน้ำไม่เนี่ยแกงน้ำไม่เนี่ยเงาน้ำไม่อยู่หลังบ้าน
เออ งวดนี้เอาให้ได้กินลาบด้วยงวดเลย
จังว่าอยู่อืม
งวดพี่น้อง
ฮะ
เขาคักๆกับงวดซีหนึ่งเนาะมาดามเนาะบาดกะ
สรุปเลยบัดนี้
กะลุดไปสองงวดมีเขามีหลุดละมาดามนะมีเขามีหลุดเอฟซีเพิ่นเข้าใจ
ฟันบางหันเนาะ
เอฟซีเพิ่นเข้าใจอยู่
ปัด นำแต่หนึ่งหกแม่บ่เท่า
อันใด
อันว่างหันเดหนึ่งหกกันฟันว่าประตูหัวน่ะนะมันเปิดออกศูนย์หกกันเดื
อืม อ ม
วันนี้สี่เก้าเก้าอยู่แต่ว่า
อืม
เลขเปล่าเท่าละ
มาดามอะพี่น้องเพิ่นซื้อ
ฮะ
ซีเก่าอยู่
บ่กลับ
เออบ่ได้กลับเพราะว่าเลข
ซื้อล่างอย่างเดียวบ่กลับ
เลขบ่าวเฒ่ากะฝันได้ซีเก่านำมาดามเนาะสอนบ่คงแถมาดาม
จังว่า
ปาด
เดี๋ยวเจ้าก็ได้กินมันเหิมเดี๋ยวก็ให้ <laughs> เจ้าละสิได้กิน
ถ้าตำนี่ตำแซ่บบ่มาดามเนี่ยบ่คงเนี่ย
ไม่แซ่บมันแล้ว
กรอบปะ กรอบปะพี่
ต้นนี่แซ่บดิอันนั้นก็อันนี้ก็กรอบอยู่ดิหวานอยู่ดิ
มาดาม สเลเตเด็ดเด็ดมาจากมาดมมึงดูมาดามหอมบ่พี่น้องเดี๋ยว
เอาเอาเอา มื้อเช้าข่อยเด็ดไปกำนึงแล้ว
คุณน่ะท่านผู้ชมเคยเอาคือเด็ดมาหลายแท้
เอา มื้อเช้าข่อยเอากำนึงแล้วไปเบิดเลย
ดอกเสเลเตพี่น้อง
สเลเตมันออกซุมื้อ
อืม พี่น้องกินเสเลเตตัวเนี้ย
หอมมันกำลังโปงนอใหม่
โอ้
นอออกหลาย
มางวดหลังจังไปเบื้องหลังบ้าน
มื้อเช้านี่มื้อเช้านี่ยกได้สองโต
พื้นที่แล้วหลาย ไอ้จะแบ็ค
อืม
มื้อเช้านี่
แบ็คแบ็ค
ถ้าอยู่มีป่าอยู่ในหนองนะพี่เนาะ
แบ็คเอ้ย
ยังว่าอยู่พ่อได้ประทังชีวิตไป
ว่าไงว่าไง
สองงวดละสิเป็นลมแล้ว
ฮะ ว่าไง
แบ็คจำบ่าวเท่าได้ไหมแบ็คพูดนะ
ได้ได้กินข้าวห้อยเกลือบ่มาดามให้กินข้าวห้อยเกลือบ่สองรอบเนี่ยฮะ
สลบแล้วบ่ได้ไปเที่ยวเลยบ่ได้ไปช้อปปิ้งเลย
เออ แบ็ค
ตายเลย
เอามาดาม
แต่ว่าเขาให้มาและละ
ให้มาแล้วบ่
จ้ากับฝันบางสิตีห้านั่นฝันฝันว่าขี่รถไปกับแฟนเก่าว่าสั่น
อืมเบอร์อืม
เออมีแฟนเก่าแฟนใหม่อ่ะนะ
ขี่รถขี่ ขี่รถขั้นขี่รถท่านใดไป
ขี่รถเขาขี่ทั่วมือนี่ละ
รถใครเจ้าหั่นบ่
รถเขาเจ้ารถแฟนน่ะ
อืม อืม
อ่าอันทะเบียนรถมันน่ะเจ็ดสามห้า
ฝันเห็นแฟนเก่าจะจะบ่มาตัวเก่าบ่
เว้ย
มาดาม
อย่าว่าขอ
อืม
ฝันเห็นแฟนเก่าอีหยังมาอยู่ในอัน
เออฝันว่าได้อันขี่รถไปกับอัน
มา
แมงข้าม
แฟนเก่า
แม่งยังเลยเนี่ย
มันมัดกอยอยู่หันสองตัวมันบินไปแล้วตัวหนึ่ง
แมงข้าม
อืม
แมงคามแมงคาม
แมงข้าม
คือว่าคือว่าปล่อยใส่ต้นไม้ไว้
บ่าวเท่า นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวข่อยก็เอาไปปล่อยไว้คือเก่า
อืม
ไปเดี๋ยวก็บินไป
อืม
เออมื้อเช้ามื้อคืนยาม
เนี่ยมันมีปีกเนาะ
อืม
ยามคืนก็บินมาเกาะ
มันมีแมงคับป่ะพี่
อืม
แมงคับก็มา
อืม
แมงคับกับมา
แม่นมันขับก็มาเป็นบางมื้อเพราะ
อืม
อืม
ว่ามันมีไฟอืม
จ้ะ
เด้งวดนี้ได้มา
ได้มาแล้ว
อันเจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
อ่า
เด่นเจ็ดกับเด่นสอง
เอา อันนี้เพื่อนมาดามให้มาปุ้ย
จ้า <laughs>
ตัวเขียนไหมตัวเขียนตัวใหญ่กว่านี้เด้อมาดามเด้อ
เอากับเจ้าก็เขียนอ่อนตัว
บอยเอฟซีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นว่าเขียนตัวน้อยเพิ่นบ่เห็นนี่พี่น้อง
โอ้ยไล่มือคนได้เรียนหน่อยเนาะเฮือ
เด่นเด่นเจ็ดกับสอง
เด่นเจ็ดกับสองจ้า
อ่าเด่นเจ็ดกับสองนะครับเจ็ดหนึ่งเอาคือมีสามคือมีสามหนึ่งมานำเนาะ
สามหนึ่ง เออเพิ่นให้สามหนึ่งมานำ
อืมแสดงว่าเพิ่นกันเลขอ่า
เออเพิ่นสิกันนั่นแหละ
เลขไอ้พี่น้อง
เลขอีหยังก่อนเออเลขนายกเบิ่งส่งอืม
เลขนายกคนที่สามสิบเอ็ด อ่าเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสองเจ็ดสองสี่สองหก
อืม
อันนี้ฟันบ่เนี่ย
อันนั้นเลขฝันข่อยน่ะฝันบางทีสิตีห้าเจ็ดสามห้าเลขทะเบียนรถเพิ่นเลขทะเบียนรถเพิ่น
เจ็ดสามห้าเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ เดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้
อ่า
โอ
โอ้คือมีหอดแฟนเก่าแฟนใหม่ในฝันเนา
้
ขี่รถไปกับแฟนเก่า
ะ
ทะเบียนรถเจ็ดสามห้าเด้
อืม
เจ็ดสามห้าจึงว่าบ่ได้ฝันเห็นเล่าโดนเลยเด้บ่าวเฒ่า
อืม มักมักตัวใดละงวดเนี่ยมาดาม
ข่อยมักเจ็ด
มักเจ็ดบอก
งวดนี้ เจ็ดสาม
พระเจ้าเด่นเจ็ดกับ
มักเจ็ดสาม
เด่นเจ็ดกับสองมา
เออเดือนเจ็ดกับสองแต่ว่าข่อยมักเจ็ด
เจ็ดเอ้าเจ็ดกับสองเด่นได้งวดเนี่ยอืม
มักเจ็ดสามนี่นี่คือว่ามี
มักเจ็ดสาม
อืม
คือว่ามีเจ็ดสามโอ้
เอาเอา
เอานี่เด้ทะเบียน
โอ้เลขฝันนี่เนาะ
เอา
รถนี่เด้แม่หมู
เอา
เลขทะเบียน
ทะเบียน
พี่น้อง
รถเนาะ
รถจ้ะ
พี่น้องเบิง
ทะเบียนรถ
อืมนี่ค่ะคุณผู้ชม
เบิง
อืม
เบิงเฮ็ดหยังเนี่ยฮะอืม
มาดามมันเขียนตัวน้อยนะคะ
อืมอืม
<laughs> คนเลี้ยนหน่อยก็ยังสิล่ะ
ปน ปน ปนบ่ปนบ่อิ่มเลยดินี่มาดามมันตัวน้อยแห้ง
คนเลี้ยนหน่อย
ค่ะ
ให้เบ้าเท่าเขียนตัวใหญ่
อืม
จ้ะ
เออจังบ่ได้ฝันเห็นเราโดนเลยเด้จังใดจังฝันว่าขี่รถไปกับเราว่าซั่นเด้
อืม อืม
เออ
อืม
ทะเบียนรถเราเจ็ดสามห้าลองเบิ่งตัว
จ้ะ
เนาะ
แฟนมาดามเพิ่นไอ้แฟน
แฟนเก่าแฟนเก่า
บ่แฟนมาดามอยู่ประเทศหยังก็
เนเธอร์แลนด์จ้ะ
เนเธอร์แลนด์ได้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะมาปีใหม่บ่
จ้ะ มาหลังปีใหม่จะมาหับ
อืมนะครับ
จ้ะ มาหับ
พี่น้องก็พอดีละหาได้มากก็จะได้มา
อืม
say hello กับเพิ่นอยู่
มามาสิ
เพิ่นเพิ่นก็จะบ่งงโอ้ my friend มาทำอะไรนะ
อะ สิลงอันนั้น
อืม
ให้อันบ่าวเฒ่าลงอันถ่ายรูปแดเนียลให้ เอฟซี
เออ
บ่าวเฒ่าเบิ่งอยู่เพิ่นอยากเห็นอยู่
เออแม่นจะว่าคันว่าเพิ่นมาพุ่นละพี่น้องเพราะเอฟ
อะ อ่า
ซี ว่าเอาถามหาว่าแฟนมาดามเพิ่นไปใส่แฟนมาดามเพิ่นอยู่เนเธอร์แลนด์
จ้ะ
พุ่นละพี่น้องหลังปีใหม่เพิ่นจะมาเพิ่นจะมารับมาดาม
สองสามปีมาเทียหนึ่งสองปีสามปีมาเทีย
อืม จังว่าหาได้มากก็จะได้มา say hello เราอยู่
รุ่นไอ้บ่าวเฒ่าปีหนึ่ง
อ่า เราจะบอกอ่า my friend มาอ่าอ่า
<laughs> Hi my friend ว่าแต่ฮะ
วิดีโอวิดีโอคลิปอืม
make video
make video
เออ
อ่า
อืม
มา say hello กัน
เอ่อทักทาย เอฟ ซี หน่อยก็จะว่า
อืมโอ
<laughs> หุ่นสู้งคือกันล่ะก็บ่าวเฒ่าแต่ว่าเราห้องสีใหญ่
อืม
บ่
เราล่ำ
เออ
เราใหญ่
เออ
เออเราเล่นกล้ามนะเราใหญ่
อืม
แต่ว่าหุ่นสูงเท่ากัน
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อนมาดาม
จ้า นี่ละเพิ่นให้มานี่ละ
เพื่อนให้มาแล้วเอานะพี่น้องเนาะ
สองเจ็ดสองสี่สองหก
อ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนครับท่านผู้ชมผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว
กับเจ็ดหนึ่ง ฝันว่าเราสิตีห้านี่เด้
ฟันคนสิแจ้ง
ฝันแล้วไปก็เลยพอดีเห็น message ข้อความบ่าวเฒ่ามากก็เลยส่งไปหาเลย
เจ็ดกับสองนี่เพิ่นเด่นตัวใดเพิ่นบอกมาบ่
เด่นเด่นเจ็ดค่ะ
เด่นเจ็ดบ่
เด่นเจ็ด
เพิ่นเน้นมาบ่หรือ
เพิ่นเน้นเน้นเจ็ดหนึ่ง
อืมของมาดามมักตัวใดมาดาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับสามหนึ่งเพิ่นเน้น
อืมเอาสามสามหนึ่งนี่บ่ติดเหล็กเด่นนี่พี่น้อง
จักกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นว่าสองตัวนี้ว่าสั่น
อืมนะครับ
ข่อยเต้ข่อยก็มักเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม
จ้า
มาดามมักเหล็กฟันนี่ได้พี่น้องเด้อตัดเอา
จ้ามักเลขฝัน
เจ็ดสามเจ็ดห้าสามห้าตัดเอาแต่เพิ่นเน้นมากคือ
อืมจ้า เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งตัวสองจ้าสองตัวนี่แหละ
กับเจ็ดสาม อืม แต่ว่าบ่าวเฒ่าเลยว่าเอ้าสามหนึ่งนี่คือบ่ติดเลข
อืม
เลขไอ้ที่เพิ่นเด่นมาให้สะดอกอืม
แม่น แต่ว่าเพิ่นเด่นนี่ล่ะเพิ่นเด่นเจ็ด
เอาพี่น้องบนล่างไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้อืมท่านผู้ชม
จ้า เบิ่งดูงวดนี่เป็นจังได
อืมจะเข้าตรงๆคืองวดคืองวดสี่หนึ่งบ่เนาะงวดสี่หนึ่งนี่ตรงๆนี่พี่น้อง
ให้เข้าแน่แม่ เนาะ เออ จังว่า
อืม
ให้ได้เฮได้ไหม
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสองเจ็ดสองสี่สองหกแต่ว่าสองนี่ก็ยังมาติดสองอยู่เด้แต่ว่าสามนี่ผมว่าเพิ่นจะมัก
อืมอืม เพิ่นสิมักเองล่ะเบิ่งส่งอืม
อืม นะครับจะน่าจะ
เพิ่นเพิ่นว่าสองคู่
น่าจะเป็นเลขมักเพิ่นพี่น้อง
เออสิเป็นเลขมักเพิ่นล่ะ
เพราะว่านายกคนที่สามสิบเอ็ด
อืมแต่ว่าข่อยบ่มักเด้บ่าวเฒ่า
อืมเพิ่น เลขออกยากเลยเด้
เออเลขออกยากข่อยบ่มักเลย
อืม นะครับท่านผู้ชม
ข่อยมักแต่ละเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่ล่ะเจ็ดสามนี่ล่ะ
แต่ว่ามาดามมักเจ็ดสาม
จ้ะ
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
อืม
มักก็บ่มักหลายดอกว่าพอดีพอดี
อืม เอานะพี่น้องเนาะแคปหน้า
มักแห้งบ่ได้
มักแห้งบ่ได้งวด
จอได้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอ
ว่าเฒ่ามักแห้งบ่ได้งวดนี้
เออ ทางแห้งบ่ได้
สลบมาสองงวดแล้วสิเป็นลมแล้วกินข้าวโรยเกลือแล้ว
เออ เดี๋ยวห้อยแก กะกะไข่แน่มีบักคุงบักหอยได้ตำมีปูมีปลาอยู่ข้างหลังอยู่มาดาม
นี่ มื้อหนึ่งแกงหน่อไม้ยามมื้อแลงซุปหน่อไม้
อืม เออ
ต้มหน่อไม้
เอาไม่อืม
ปิ้งปลาตำบักหุ่งไปจั่งซั้นตั่ว
เออ ให้ได้กินลาบเนื้อนะงวดเนี่ยอืม
เออให้ได้กินแหน่
อืม
เบิ่งมันไต่มือ
อืม
เพราะมันเจ็บด้วยค่ะ
แต่ว่าฝันนี่ฝันว่าได้
ไปขี่รถ
นั่งรถไปครับ
แฟนเก่า
ผู้บ่าวเก่า
อย่าโอ้ยจะเป็นคักนี่อย่าจะเป็นเพิ่นเน้น
แฟนเก่าแฟนเก่ามาดามมาได้นั่งรถไปกับแฟนเก่าได้พี่น้องได้ทะเบียนรถ
เออ จ้าแฟนเก่า
ทะเบียนรถนี่บ่
เจ็ดสามห้าจ้า
เจ็ดสามห้าโอ้
ทะเบียนรถเพิ่น
แต่ว่างวดที่แล้วมาดามฝันว่ารถมาส้น
รถมาชนประตู
ประตู
ก็เลยเอาแต่หนึ่งเก้ากับอันอิหยังก่อสามเก้ากับหนึ่งหกกันบ่
ทะเบียนบ้านหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
โอ้เป็นเก้าสี่เนาะ
อืมมันเป็นเก้า
อืม
มาดามว่าถ้าฝันว่า
สี่
เกี่ยวกับประตูบ้าน มันจะมากออกหกหนึ่งหก
มันสิ มันสิเป็นหกคำว่าหกหนึ่งกับ
อืม
จ้ะ
หนึ่งหกจั่งซี้นะแม่หมูเพราะว่ามันเคยเป็น
อืม
จ้ะ
จั่งซี้
อืม
อืมมันผัดเป็นหกศูนย์ศูนย์หก
เอา
เลยบ่ได้ซ้ำจ้า
นะครับ หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะมาดามได้มาแล้วครับเพิ่นให้เด่นมาเจ็ดกับสองนี่พี่น้องเด้อแต่ว่าเด่นที่เจ็ด
จ้า จ้า จ้าเดือนที่เจ็ด
จับคู่เพิ่นให้มามีเจ็ดหนึ่งเสร็จแล้วมาดามของมาดามผมเขียนถูกบ่
แม่นแม่นถูกถูกจ้า
ถูกบ่ เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสองเจ็ดสองสี่สองหกนะครับเพิ่นเน้นมาให้มาดามคือเจ็ดหนึ่งกับสามหนึ่ง
สองสี่ จ้า
นะครับแต่ว่าสามหนึ่งน่าจะเป็นเลขมักเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
แม่นอืม
นะครับเลขฝันมาดามเจ็ดสามห้า
จ้า
นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม
มีซ้ำนี่ล่ะ
ถ้ามักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่บ่มักก็เบิ่งไว้พี่น้อง
อืมแม่นจ้า
นะครับจะเป็นจังใดงวดนี้เพราะว่า
ยังว่า
เขาตรงๆตั้งแต่งวดสี่หนึ่งนะมาดามเนาะก็หลุดมาสองงวด
หลุดสองงวด
เออมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดหลุดหลุดมาดามก็ว่าหลุดแล้วครับผมก็บ่ได้ว่าหยังมันหลุดนะครับก็จำประแดกต่อไป
จ้า เป็นลม
<laughs> เอาขอบคุณมาดาม
สวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณค่ะแม่หมูเบา
อ่าพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดี
ค่
เฒ่า
ครับ
ะขอบคุณค่ะพี่